สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ โดยจะเป็นรอบคำทำนายช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยก่อนอื่นก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจและสนับสนุนช่องเราต่อไป แล้วตอนนี้เราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะมาเริ่มดูกันเลย เจ้าชะตาคนวันจันทร์เนี่ยตัวคุณเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคุณเนี่ยจะดูมีความมั่นใจตัวเองค่อนข้างสูงมากเลยอะเป็นคนที่สามารถอยู่เหนือผู้อื่นนะเป็นการอยู่เหนือคู่ของคุณนะ คุณคิดว่าคุณเป็นคนคุมเกมทางด้านความรักครั้งนี้อยู่นะครับแล้วก็เป็นไพ่เด็กไม้เท้าเนี่ยคุณก็มีเป้าหมายที่คุณมุ่งมั่นเดินหน้าไปสู่สิ่งที่คุณต้องการนะส่วนตัวอีกฝ่ายเนี่ยเป็นไพ่สองไม้เท้า ตัวเขาเน่ะเริ่มคิดที่จะเดินหน้าไปสู่สิ่งต่างๆที่เขามุ่งหวังที่เขาต้องการอยู่อะไอการเดินหน้าเดินทางในชีวิตของเขาครั้งนี้มันเกิดจากการที่เขาไม่ค่อยพอใจกับสถานการณ์ที่เป็นกับคุณตรงนี้นะเนี่ยไพ่อัศวินดาบบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบกับสถานการณ์ความรักที่มีกับคุณตรงนี้สักเท่าไหร่อ่ะตอนนี้เขาก็เลยอยากจะเดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆที่มันดีขึ้นในชีวิตของเขานะ เนี่ยอาจจะเกิดจากการที่คุณมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากเกินไปก็ได้นะเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ชอบอ่ะ สถานการณ์คุณตอนนี้ก็เป็นไพ่ห้าเหรียญมันเป็นความรู้สึกอึดอัดแล้วก็ความรักต่างๆเนี่ยมันจะดูขาดแคลนลดหายลงไปในความรู้สึกของพวกคุณนะ ไอ้ความรักหวานชื่นดีๆเนี่ยมันเริ่มจะไม่มีตรงจุดนี้นะแล้วก็เป็นไพ่จัดเมนต์ มันเป็นไพ่ของการปลดปล่อยเยียวยารักษาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะซึ่งดูแล้วมันน่าจะมาจากคนคนนี้คู่ของคุณเนี่ยที่เขาไม่ชอบกับความรักในครั้งนี้แล้วก็อยากจะเดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆเนี่ย แล้วอุปสรรคและปัญหาในความรักของคุณก็คือไพ่เก้าไม้เท้าอ่ะมันคือการเก็บเนื้อเก็บตัวไม่เปิดเผยความรู้สึกกันสักเท่าไหร่อ่ะดูแล้วมันน่าจะเป็นการที่พวกคุณอ่ะมีมานะทิฏฐิบางอย่างที่ยึดถือกันเอาไว้อ่ะ มีอีโก้บางอย่างที่ไม่ค่อยยอมแพ้ให้กันไม่ค่อยยอมอ่อนข้อให้กันเลยนะ แล้วก็ตามด้วยไพ่สิบไม้เท้าพวกคุณเห็นว่าความรักครั้งนี้มันเริ่มเป็นอะไรที่ดูยุ่งยากแล้วก็ต้องใช้พลังงานแล้วก็ความทุ่มเทค่อนข้างเยอะในการควบคุมจัดการปัญหาต่างๆในความรักครั้งนี้อ่ะ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นสาเหตุนะที่คุณเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ยากเกินกว่าจะแก้ไขควบคุมมันได้อะถึงได้เลือกที่จะเก็บนิ่งเก็บเงียบเก็บความรู้สึกต่างๆเอาไว้อะไม่เปิดเผยพูดคุยออกมา เหมือนกับพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ประมาณนี้ครับ แล้วบทสรุปเนี่ยก็เป็นไพ่หกไม้เท้ามันเป็นการเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีมีความสุขในชีวิตอะเป็นการปลดปล่อยตัวเองออกจากปัญหาความรักที่แย่ที่เคยมีกันมา โดยที่เบื้องหลังเนี่ยก็เป็นไพ่ห้าไม้เท้าพื้นฐานความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะมันก็มีความขัดแย้งความไม่ลงรอยทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะคุณยังไม่สามารถตกลงแก้ไขปัญหากันได้อะเนี่ยปัญหาก็ยังคงค้างเติ่งอยู่แต่คุณก็เลือกออกจากตรงจุดนี้กันแล้วอะไปสู่จุดที่คุณรู้สึกสบายใจมากกว่าที่จะมาปวดหัวกับความรักครั้งนี้นะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายเนี่ยคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ ในความคิดของเขาเนี่ยก็ดูรุนแรงมากเลยนะครับเนี่ย ทั้งควีนดาบก็คิงดาบอ่ะ คือเขารู้สึกไม่พอใจกับสถานการณ์ความรักที่เป็นกันอยู่ตรงนี้อ่ะ ตัวเขาเนี่ยก็เริ่มไม่อยากที่จะยอมให้สิ่งต่างๆมันผ่านไปเฉยๆแล้วนะเขาอยากจะลุกแก้ไขกับสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้นนะอย่างที่ใจเขาต้องการนะแล้วก็คิงดาบเนี่ยหากว่าคุณเนี่ยทำตัวแข็งก้าวแล้วก็รุนแรงใส่เขาอ่ะเขาก็จะไม่ยอมคุณเหมือนกันนะ คุณแรงไปเขาก็แรงกลับมา ในความคิดของเขานะครับเนี่ย แล้วก็เป็นไพ่ ราชินีพระจันทร์นะตรงเนี้ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่คุณลุกมาทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงแบบว่าชัดเจนเปิดเผยนะแต่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยเก็บเงียบกันไว้ในใจอ่ะเป็นเหมือนอารมณ์คนทะเลาะกันแบบเงียบๆอ่ะเหมือนดื้อเงียบกันมากกว่า ถ้าเงียบมาก็เงียบกลับตึงมาก็ตึงกลับไปประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นไพ่เดอะซันอ่ะเขาก็รู้สึกว่าชีวิตเขาเนี่ยเห็นหนทางที่ชัดเจนที่จะเดินหน้าต่อไปในความรักของเขานะ ไม่ใช่ว่าพอมีปัญหากับคุณแล้วนะเขาก็จะจมกับความเศร้าไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อไปอ่ะตอนนี้เขาก็รู้ดีอ่ะว่าชีวิตหลังจากนี้ไปในความรักอ่ะเขาจะเดินหน้าไปสู่สิ่งไหน เนี่ยเขาก็พบหนทางที่ดีที่มีความสุขตรงจุดนั้นอยู่นะแล้วก็กำลังจะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง อืมจากหน้าไพ่แบบนี้มันน่าจะเป็นเรื่องการที่ว่าพวกคุณน่ะมีปัญหาทางความรักกันแล้วแล้วมันเป็นอะไรที่ดูสับสนวุ่นวายมากอะแล้วบวกกับที่พวกคุณเนี่ยใช้อารมณ์เป็นใหญ่เป็นตัวนำพาชี้นำในการดำเนินชีวิตทางความรักนะมีความยึดมั่นในบางอย่างจนทำให้อาจจะมองตัดสินใจในเรื่องความรักผิดพลาดไปอะไพ่ถึงได้มาแนะนำให้คุณเนี่ยควรจะมีกระดานหรือกระดาษในการเขียนถึงสิ่งต่างๆทางความรักที่คุณมุ่งหวังและคุณมองอยู่อะว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณต้องการความรักแบบไหน แล้วก็อะไรเนี่ยจะเป็นสิ่งที่นำพาให้ชีวิตรักของคุณเนี่ยเดินหน้าไปสู่จุดนั้นอ่ะพอคุณได้เห็นถึงข้อความหรืออะไรที่มันชัดเจนเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยมันจะได้เป็นการมาเตือนสติแล้วก็ ย้ำให้คุณเนี่ยได้หันกลับมามองว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณควรจะทำตัวแล้วก็วางตัวแก้ไขกับปัญหาต่างๆยังไงไงตรงนี้น่าจะช่วยให้ปัญหาความรักของคุณเนี่ยมันคลี่คลายไปสู่จุดที่ดีขึ้นได้นะครับ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยก็ถือว่าดูดีนะใบแรกเป็นไพ่สามเหรียญนะคุณจะได้มีการเดินหน้าติดต่อดำเนินการกับใครบางคนนะเนี่ยคุณก็พยายามหาเรื่องไปพบเจอเพื่อที่จะไปเดินหน้าเดินเกมทางความรักกับเขาอะ โดยที่พื้นฐานของคุณตรงเนี้ยก็พบว่าคุณจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากอะ แล้วก็ไอ้ความรักตรงเนี้ยมันก็นำพาความสุขคุณเห็นถึงความหวังในชีวิตอยู่ว่ามันเป็นความรักที่ดีที่คุณสามารถยึดถือมันแล้วก็เดินหน้ากับมันไปได้นะ ทั้ง The Star และสามไม้เท้าเนี่ยมันเป็นการเห็นถึงอนาคตความหวังที่ดีในชีวิตในจุดนี้อ่ะเนี่ยมันเป็นโอกาสทางความรักที่เกิดขึ้นที่คุณพบว่ามันมีสิ่งดีๆรออยู่นะครับแล้วก็เป็นไพ่อัศวินไม้เท้าตรงนี้คุณก็จะมีความมุ่งมั่นในการเดินหน้าไปพบเจอแล้วก็ติดต่อสานสัมพันธ์กับเขาคนนี้อยู่ บางทีอาจจะเป็นการติดต่อกันทางด้านการงานก็ได้นะที่มันนำพาความรักมาหาคุณเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าอีกฝ่ายเนี่ยคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรคุณอยู่นะ อืมในความคิดเขาเนี่ยใบแรกก็เป็นไพ่สามเหรียญอีกแล้วนะเนี่ยมาซ้ำตำแหน่งเดียวกันเลยอะเขาก็รู้สึกว่าตอนนี้คุณก็พยายามเดินหน้าเข้าหาตัวเขานะ ซึ่งมันก็คงจะมีธุระบางอย่างที่ทำให้ต้องมาติดต่อกันนะมันก็เลยเป็นการมาเดินหน้าพูดคุยกันแบบไม่ค่อยรู้สึกฝืนใจกันสักเท่าไหร่อะเพราะมันเป็นเรื่องสถานการณ์ที่มันเอื้ออำนวยให้ต้องมาเจอกันตรงจุดนี้ไงเนี่ยไพ่หกไม้เท้าก็บอกว่าการมาเดินหน้าพูดคุยครั้งนี้มันก็เป็นอะไรที่ราบรื่นดีอะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันอาจจะมีการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องการงานนะที่ทำให้มาเจอกับความรักครั้งนี้อ่ะแต่ว่าไพ่เก้าไม้เท้าอ่ะถึงแม้ว่าแนวโน้มมันจะออกมาดูดีในช่วงต้นสามใบนี้นะแต่ว่าตัวเขาเองก็ยังไม่ถึงกับเปิดตัวเปิดใจกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุระหน้าที่การงานที่ต้องมุ่งเน้นเดินหน้าทำกับมันนะมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบตรงจุดนี้อยู่เลยไม่สามารถเดินหน้ากับความรักตรงนี้ได้อย่างเต็มที่อ่ะเพราะว่ากลัวมันอาจจะมีปัญหาเสียหายทางการงานเกิดขึ้นมา เขาก็เลยต้องรักษาท่าทีตรงจุดนี้เอาไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะบอกตรงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงความรู้สึกอ่อนไหวนะ น่าจะเป็นการมาแนะนำให้คุณนะใช้ความรู้สึกในการมองสิ่งต่างๆค่อนข้างเยอะสักนิดนึงอ่ะ คุณอาจจะเดินหน้าทางความรักแบบว่ามุ่งมั่นตั้งใจมากเกินไปอ่ะตัวเขาเนี่ยอาจจะต้องรักษาสถานะบางอย่างอยู่อ่ะเลยไม่สามารถเดินหน้ากับคุณได้ไง บางทีหากว่าคุณเนี่ยเห็นว่าเขาไม่ค่อยตอบสนองคุณแล้วคุณไม่ชอบอ่ะมันก็อาจจะเป็นการด่วนตัดสินใจไปสักนิดหนึ่งนะทั้งๆที่ความจริงแล้วผมว่าเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณนะแต่มันก็คงมีเงื่อนไขบางอย่างที่เขาต้องเก็บเงียบเก็บงำความรู้สึกตรงนี้เอาไว้อะ เนี่ยน่าจะเกี่ยวกับเรื่องการงานตรงนี้แหละไม่ใช่ว่ามองความรักรู้สึกดีแล้วก็จะเดินหน้าจะเอาให้มันได้อย่างที่ต้องการนะมันก็จะดูแข็งกระด้างไปสักนิดหนึ่งนะ มองเหตุผลให้มันดีๆว่าเพราะเหตุใดอ่ะเขาถึงได้ยังไม่เปิดใจกับคุณตรงจุดนี้อ่ะ นี่คือคำแนะนำจากไพ่นะหรือถ้าหากว่ามันไม่มีเรื่องปัญหาของการปิดตัวปิดกั้นความรักระหว่างกันเนี่ยก็คงเป็นการที่ให้คุณนะลดความมั่นใจในการเดินหน้าเดินเกมของความรักสักนิดนึงอ่ะค่อยๆมองความรักอย่างอ่อนโยนแล้วก็ใช้ความรู้สึกให้มากนะครับอย่ามั่นใจมากเกินไป โอเคทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนมีคู่กันบ้าง หน้าไพ่คนมีคู่เนี่ยก็จะมีอะไรมาเตือนเตือนสักนิดนึงนะ คือใบแรกเนี่ยเป็นไพ่เจ็ดดาบตอนนี้คุณจะเริ่มมีความคิดกังวลระแวงสงสัยในตัวคู่ของคุณนะหรือไม่ก็คู่คุณเนี่ยเริ่มระแวงสงสัยในตัวคุณ มันจะมีการคิดทำอะไรลับหลังกันอยู่ตรงจุดนี้นะ แล้วก็ตามด้วยไพ่ชาริออตอะตรงนี้มันอาจจะมีเรื่องของการต้องเดินทางแยกตัวออกจากกันระหว่างคุณกับคู่นะ หรือไม่ก็มันเป็นเรื่องสถานการณ์ความรักที่เริ่มดูหนักเหนื่อยมีอะไรที่ต้องพยายามแก้ไขฟันฝ่ากับมันอยู่อะเป็นความรักที่ดูไม่ค่อยเดินหน้าอย่างปกติสักเท่าไหร่ในช่วงนี้อะ แล้วก็ตามด้วยไพ่เจ็ดถ้วย เนี่ยอาจจะเป็นการที่พวกคุณอะได้เดินหน้าเดินทางไปทำอะไรกันแล้วเจอกับผู้คนมากมายมันก็เป็นเหมือนกับมีตัวเลือกทางเลือกในชีวิตเพิ่มเติมตรงจุดนี้อะ ตรงนี้ก็มองได้สองทางเลยนะว่าจะเกิดขึ้นจริงๆจากการทำอะไรลับหลังแบบนี้หรือไม่ก็คิดมากคิดกังวลไปมากเกินกว่าเหตุอะแล้วก็ตามด้วยไพ่ Wheel of Fortune ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเริ่มดูเปลี่ยนไปอะความเป็นอยู่ของพวกคุณเนี่ยมันเริ่มไม่เหมือนเดิมนะอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาอยู่ด้วยกันแบบแต่ก่อนนะจากที่เคยวางแผนตั้งใจอะไรไว้ที่จะพบเจอหรือว่าทำอะไรร่วมกันเนี่ย มันก็เหมือนกับต้องคลาดเคลื่อนต้องเปลี่ยนแผนก็เลยเริ่มรู้สึกไม่ชอบกับความรักตรงจุดนี้ไงทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวคู่ของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ อืมในความคิดของเขาเนี่ยก็ดูรุนแรงสักนิดหนึ่งนะเนี่ยถ้าหากว่าความรักของคุณมันไม่มีปัญหาอะไรอ่ะก็ขอให้ดูไพ่เนี่ยเป็นเพื่อความบันเทิงแล้วก็เป็นแนวทางไปก่อนนะครับ ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่หกดาบตัวเขาอ่ะก็มีความคิดที่จะเดินหน้าเดินออกจากจุดเดิมๆอ่ะเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะ มันเป็นอะไรที่ดีกับใจเขาที่มากขึ้นกว่าจุดเดิมๆนะ แล้วก็เป็นไพ่ Strength อ่ะ การเดินหน้าไปสู่จุดนั้นอ่ะมันก็มีอะไรที่เขาต้องพยายามควบคุมสถานการณ์ต้องเก็บเงียบเก็บงำอะไรบางอย่างเอาไว้อ่ะ มันต้องกดข่มเรื่องราวต่างๆอยู่แล้วก็ตามด้วยไพ่เก้าไม้เท้ามันคือการรักษาพื้นที่ส่วนตัวเก็บเรื่องราวของตัวเองอ่ะไม่ค่อยมาพูดคุยเปิดเผยอะไรให้คุณรับรู้ไงแล้วก็จบด้วยไพ่เจ็ดดาบเนี่ยมันจะมีเรื่องของการคิดวางแผนทำอะไรลับหลังอยู่จริงๆนะในความคิดของเขาอ่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้อาจจะกลับกันก็ได้นะอาจจะเป็นการที่เขามองว่าคุณเองก็ได้ที่เดินทางแยกตัวออกจากเขาไปแล้วก็ไม่เปิดเผยเรื่องราวให้เขารับรู้อ่ะทำให้มีการคิดระแวงสงสัยว่าทำอะไรลับหลังกันอยู่ตรงจุดนี้อ่ะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง อืมคุณก็ได้ไพ่ข่าวดีนะ ตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นแนวโน้มดีๆตรงที่ว่าไอ้เรื่องราวที่อ่านมาตอนต้นนะ ที่คุณมีความระแวงสงสัยว่ามันจะมีปัญหากันเนี่ยถ้าหากว่ามีการมาพูดคุยค้นหาความจริงกันแล้วอ่ะคุณอาจจะพบว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรในกอไผ่เลยนะหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันอาจจะดูเปลี่ยนไปในชีวิตของพวกคุณนะมันคงเป็นเรื่องภาระหน้าที่บางอย่างที่เข้ามาวิถีชีวิตมันก็เลยต้องเปลี่ยนไปบ้างอ่ะ แต่เนี่ยไพ่ข่าวดีมันบอกว่าเหตุการณ์ความจริงต่างๆที่คุณจะได้รับรู้เนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ความกังวลของคุณเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นจริงอะแต่คุณคิดไปเอง ก็ขอให้คุณพบเจอกับหนทางที่ดีพบคำตอบในความรักที่ทำให้คุณมีความสุขสมหวังในชีวิตนะ อืม คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ